ชาวเน็ตชมสนั่น มาริโอโชคดีที่ได้จันจิเป็นแฟน เห็นภาพนี้เข้าใจเลย คบหาดูใจกันมานานกว่า 8 ปี สำหรับคู่ของพระเอกดังมาริโอ้ เมาเร่อ กับหวานใจสาวจันจิ จันจิราจันพิทักษ์ชัย แม้จะไม่ค่อยมีโมเมนต์หวานๆออกสื่อให้แฟนคลับได้ฟินกันเท่าไหร่แต่ก็ไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด แฟนๆจะพบเห็นทั้งคู่ในที่สาธารณะเป็นประจำ อย่างล่าสุดมีแฟนๆแชร์ภาพสาวจันจิไปให้กำลังใจหนุ่มมาริโอในงานอีเวนต์หนึ่งที่จังหวัดระยอง เป็นงานนอกตารางเกี่ยวกับความชื่นชอบส่วนตัวของพระเอกหนุ่มโดยมีการระบุข้อความว่าผู้หญิงอาจไม่ได้เข้าใจในสิ่งที่คุณเป็นทั้งหมดแต่เขาแค่รักคุณ และนั้นก็คือทั้งหมดแล้ว จันจิ and มาริโอ แลมเบรตตาเด ล่าสุดมาริโอ้ เมาเร่อเปิดใจถึงกรณีพาหวานใจสาวจันจิไปโชว์หวานในงานเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์โดยมาริโอเผยว่าถือเป็นโชคดีที่ได้เขาเป็นแฟนและเขายอมไปด้วยเพราะเวลาที่ผมไปแต่ละที่มันลำบากร้อนเหนื่อยแต่เขาก็ไปเขาเป็นสายลุยอยากให้เขาไปดูแลเพราะลงแข่งด้วยเผื่อล้มคว่ำจะได้ช่วยได้แต่ไม่ได้เป็นการพิสูจน์รักพิสูจน์รถมากกว่าแต่เขาก็ดูแลโอ้ดีมากเป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่ารักเข้าใจในความชอบและพร้อม support กันเสมอ